สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูชาเขียวปั่นอร่อยๆ จากชาตรามือสูตรใหม่สูตร extra green tea ไม่มีกลิ่นมะลินะคะ จะเป็นสูตรเข้มข้นได้รสและกลิ่นหอมจากชาเขียวแท้ๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวซองก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ แตกต่างจากสูตรเก่าค่ะ พร้อมหน้าซองจะระบุไว้ว่าไม่แต่งกลิ่นมะลินะคะ
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องชาจริงๆแบรนด์ชาตรามือก็จะเป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะคะ ทำให้มั่นใจในรสชาติของเขาได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องผสมกับแบรนด์อื่นเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวผงชาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ใช้ชาทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เราจะชักชาไปมา สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ชาต่ออีกประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วก็บีบเอาน้ำชาออกมาค่ะ เราจะได้หัวชาเข้มๆเลยนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ได้แล้วก็นำมาชงกับน้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ครีมเทียมอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนให้น้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมละลายดีก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ ทั้งหมด หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดอีก ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำชาเขียวสำหรับเอาไว้ปั่นแล้วค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั่นกันนะคะ ก็ใช้น้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ จำนวน หนึ่ง แก้ว แล้วก็อีกเศษหนึ่งส่วนสามของแก้วนะคะ ก็ใส่น้ำชาเขียวที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดปั่นได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องปั่นแนะนำให้ใช้เป็นเครื่องปั่นสมูทตี้นะคะ กำลังวัตต์สูงๆค่ะ เขาก็จะบดน้ำแข็งได้ละเอียดนะคะ ทำให้น้ำปั่นของเรามีเนื้อเนียนเป็นสมูทตี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จัดแต่งทรงให้สวยงามแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับเมนูชาเขียวตรามือสูตร Extra Green Tea ไม่มีกลิ่นมะลิสูตรปั่นนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็จะได้รสชาเขียวที่เข้มหวานมันกำลังดีค่ะ สีสันก็กำลังสวยน่ารับประทานเลยนะคะ จริงๆชาเขียวควรจะมีสีประมาณนี้กำลังดีค่ะ ถ้าเข้มหรือว่าเขียวสดเกินไปกว่านี้ก็อาจจะดูน่ากลัวนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูต้นทุนกันบ้างค่ะ สำหรับต้นทุนวัตถุดิบของเราหนึ่งสูตรก็จะอยู่ที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะคะ ค่าแก้วค่าฝาค่าหลอด สอง บาท ค่าปั่น ห้า บาทค่ะ ต้นทุนรวมก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะคะ สำหรับราคาขายที่แนะนำก็ควรจะขายแก้วละ สามสิบห้า บาทค่ะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะ และท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ